เออ
แต่แบบตอนนั้นนี่คือแบบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นู่นนอนเลย
ปึ๊
อะไรวะ
บปึ๊บปึ๊บ
อะไรวะ
เอ้า
นอน
เป็นไรวะแล้วก็
มันไม่ จบเร็วมาก
พอถามเสร็จปุ๊บตัวเองก็ตายต่อเลย
ศพกองกันอย่างรวดเร็ว
เนี่ย
แต่บักสองตัวเมื่อกี้เจ็ดสิบเก้าแปดสิบมันก็สายล่าบอลแล้วโฮลี่ชิต
ฟินิกเบฟอันนี้ก็เวล
โอ้
โอ้
มา
โอ้
โอ้
อันนี้ก็เวลโหด
รู้จักอาชีพแล้วนะ
โอ้
โอ้
ไม่ต้องคิด
สไน
โอ้ยโรส
สไนสอง
เอาสไนให้กูด้วยเพื่อน
เอาวะ เอาวะตีสไนมาลองลองสักตั้งสิวะ
สไนแม่งแรง
โอ้โหจัดทีมมาให้มันก็นะไม่ดูเลเวลเลเวลกูเลย
ทีมน้อยๆเขาไม่เล่นกันแล้วติวะ
ยังว่า
เนี่ยจะ
อ๋อมันก็มาบุกว่ะ
เอาต่อเอาเลย
กลัวเราไง
แม่งตีคนแรง
กลัวเราเหรอ
กลัวบางกอก
เอาทำไมกูโดนทำไมกูโดนสลาม
ไอ้
เฮีย
ดึงไปอย่างนั้นน่ะ
กลัวเราเฉย
สลามแดก
เฮ้ยกระตุก
จริงๆนี่แหละเราสลามดูดไปเราไปวางปล่อยกลางดงตีน
เอาบักขานี่คือสู้กูบ่ได้วะจะตันเสือว่าสมหน้ามึงตายเป็นเสือมึงเอาหนีเสือมึงอย่าหนีที่เองเหรอ
แตกแตกมันซอยกูยับเลย
เอาดีดูมีโอกาสชนะอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
ซอยกูยับเลย
เอ้ามุมกล้อง
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันไปอย่างนั้นนะคุณพ่อ
ไหนนี่ก็ตีแต่บักกล้วยตายแล้วเถอะมึง
เออเออเออ
เฮ้ยแทงยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากูกูเอาสนะตัวนี้เอาปล่อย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 
ฮะ
ตื่นตื่นตื่น
แข็งกูแข็งกูแข็งกูแข็ง
โอ้ตื่นมาแข็งหามเอ้ย
กูแข็งแข็งตื่นมาแข็งอีกไอ้เหี้ยกูกูไปไปเลยเดี๋ยวกูเอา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 
สลามใครมาแจกวิสาเนี่ยกำลังจะตาย
แล้วทำไมกูกระตุกจังวะมันกระตุกพอได้ตีกับมันอยู่นะ
โอ้ยกินคักแท้ฮะ
ทำไมพระมันไม่เป็นอะไรเลยวะ
ถ้าเลือดไม่ลด
ไม่มีใครตี
ตีอยู่นะพยายามอยู่
มึงเลเวลเจ็ดสิบห้าจริง
เอาเหรอ
เปิดเปิดไปตีอยู่ไปตีอยู่กู
ไม่
กูตีสนายอยู่
นะมึงเลเวลเจ็ดสิบห้าจริงไหมเนี่ยในบักเนี่ยกากแค่
กูใบอยู่
ตีสนายอยู่ตีสนายอยู่มันวิ่งหนีกูวิ่งหนีกู
ดูไม่ว่ามันหรอกที่มันกาก
กูมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้
ช่วยตีพระหน่อย
อยู่ไหน กูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาแล้วพระตายแล้วพระล่วงแล้ว
มันตีกับกูเดียวมันสู้กูไม่ได้เนาะ
ตายกูยังไม่ตาย
พระล่วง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 
ร่วงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตาย
ร่วงหรือ
พระล่วงเว้ย
ไม่ใช่ร่วงก็ร่วงได้
ครั้งแรกเว้ยครั้งแรกเว้ย
ฟีนิกซ์เบฟเว้ยฟีนิกซ์เบฟสถิติใหม่
เป็นอีกเว็บครั้งแรกเว้ย
จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมนะครับ
เอาว่ะ
ยังยังจดจำไม่ได้ครับต้องใช้อีกตาก่อน
ต้องชนะอีก
ไม่ใช่
อ๋อ
ตาหนึ่งอีก
มะม่วงก็ร่วงได้
ได้ได้
โอ้โหเมื่อกี้กู
เอาว่ะ
สไนเจ็ดหกแอทแทกหมื่นหกก็ไม่ได้เยอะพอกับต่อเนี่ยต่อหมื่นสี่
ทำไม
เออสไนสไนบ้าอะไรตีกูไม่ลง
แล้ว
เออ
เฮ้ยแต่มัน
เลเวลมันไปไกลกว่าของ
มันตีกูแตก
ใจเย็นเพื่อน
กู
ใจเย็นเพื่อนจะรัชนะตานี้ก่อน
แอคแท็ก แอคแท็กกูเจ็ดพัน
ชนะตาดีให้ได้ก่อน
แต่กูว่าวิสาเล่นเก่งอยู่นะวิสามันพอกูเข้าสไนปุ๊บมันปล่อยเวทใส่กูเลยอะ
เฮ้ยแต่จะว่าไปก็เป็นกิวพี่กิวน้องกันนะเนี่ย
เข้าไป
เอาเอาเอาตายตาย
เอออยู่
ใช่ไหม
มีคนตาย
เออ
มีคนตาย
เออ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 
อืม
ฟ้าสไนซอย
พี่พี่น้อง
โลโลเช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยเยี่ยม
เดี๋ยวเจอกู
เยี่ยมมาก
เอ้า
มีการดีคิดอีกเกิดขึ้น
มาก
โอ้ shit
เอาแม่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 
เยี่ยมเอาเอาเอาชุบชุบตีต่อถ้าชุบตีต่อ
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่ไปเวทเอาแม่
เอาสลามแดก
หยุดแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อยวิสาทว่างไม่ดีนะ
เอาเอา
กูวิ่งตามใครวะเนี่ย
ไหนมากวนกูไหมเมื่อกี้กู
อ้า
โดนคิวใครเนี่ย
อ้า นายโหดแล้วเพื่อนนายโหดแล้ว นายเริ่ม
นงคิวบอกไง
นายเริ่มโชว์ฟอร์มแล้วไอ้เหี้ย
เงินหมดบักนูนแล้ว
เยี่ยมครับ
เออสลามแดก
ตายสองครับ นักนูดนัก
ไว้วนกลับมานี่หน่อยวนกลับมาในไฟวอร์ด
เฮ้ย เอา สลามแดก
อ้าว
แดกมันคืน
สลามแดก
อ้าว
แนมบ่เห็นเลยมองบ่เห็น
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ระวัง ระวังมันเริ่มเล็งพระเราแล้ว
กูกูกูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่อ้าแข็งแข็งนะ
เออ
เออแข็งดีเยี่ยมโลโลปล่อยใส่บุกตีหน่อย ตัวผู้หญิง
วิสาดเหรอวิสาดเหรอ
แต่วิสัยคุณหน่อยวิสัยเออเยี่ยมต่อเยี่ยม
เอาอยู่กูตีวิสาดให้มึงอยู่
เอ้า
ต่อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โดนอะไรวะ
แต่กูโดนแดก
แข็งกูแข็ง
โอ้ย
เดี๋ยวกูเอาให้ ดูเลือดนูนสักหน่อยก่อน
เชื่อพระหน่อย
คุยกันหน่อยเราอะ
กูขอตัวนี้ก่อน
คุยกันหน่อย
ตัวนี้ก่อน
คุยกันหน่อย
ไอ้แม่กวนกวนพระไปก่อนเดี๋ยวช่วยได้จะไปช่วย
สไนคุยกันหน่อย
เยี่ยมเลย
พระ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 อยู่ไหนโอ้
เอาสลาม
มันมีไอ้นี่มาช่วยอ่ะ
ตามเลย
เออนายนายไปช่วย
เอาไปเวทกวนมันกวนมันกวนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกวนช่วยอยู่เนี่ย
กูหน้าสั่นเพื่อนกูหน้าสั่น
กูเอากูเอาเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอา
<laughs> กูหน้าสั่น
กวนพระช่วยอยู่เอาไปเวทมันลงอยู่นั่นน่ะเวท
อยู่กู ไปเวทไปได้เวทไปได้ไปได้
เวทเอาอีกอีก
อืม
ไอ้เหี้ยกูหน้าสั่น
อีกไปเรื่อยๆกวนไปกวนไป มันลงอยู่นั่นน่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ใครตาย
โอ้ยพระหน้าสั่นแล้วน่ะ
พูดถึงใครตายเพื่อน <laughs> ใครตาย
เชี่ยลามแดก
ไปไปไปได้ไปได้ไปไปได้
นั่นแหละใครสั่นแล้วใครสั่นแล้วใครสั่นแล้วเชื่อกู เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ
เอาอีก้
ยวิ
โอ้ยบักอันนี้มาบังกูอย่างนี้นี่ตีพระหามึง
นูนตีมันดูดิ
แบบ
มึงให้กูตีพระเลยเหรอ
ขวางลำกล้องกูจังเลย
นนตีมันดู
มึงให้กูตีพระเลยเหรอวะ
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยตีพระขวางลำกล้องกูเว้ย
เดี๋ยวจะกวนวิสาไปเรื่อย
เอาแล้วนายมาเฝ้ากูแล้ว
โอ้ยกระตุกจังวะ
อ่าคุณกับกูคุณกับกูสไน
เอามันเอามันไปเวทเอามัน เอามันไปเวท
เออนูนไปมันนูนไปมัน
เอามัน กูใบแล้วกูใบแล้วเอาสลามแดก
กูกูโดนแดก
นูนไปมันนูนไปมันโอ้
ตายซะเถอะ
ต้องกู
ตายซะเถอะ
นั่นไงมิกไปนู่นแล้ว
ตายซะเถอะ
นี่
ตายมึงตาย
ตายเถอะ
ตายเถอะตายเถอะ
ตายมึงตายกูช่วยตีเอ้าเชี่ยเลยเด้ง
เอาเด้งเลือดเด้ง
ตายเถอะตายเถอะ
ตายตายตา
เดือดแดงเยอะเอาตายตายตายมึงตายละตายแล้ว
ย
แบบแล้ว
ตาย
สุดยอด
โอ้เสียเวลากับพระอีหลี
สุดยอด
อยากรู้เหมือนกัน Phoenix เบฟ
โอ้
คือถ้าไม่ชนะตานี้แม่งยืดเยื้อแน่นอน
โอ้
สุดยอด